สวัสดีครับ มาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลประชาชนที่จังหวัดศรีสะเกษระหว่าง
ก
PEA ศรีสะเกษกับ Supreme ชลบุรี E-Tech ก็จบไปด้วยชัยชนะของ PEA ศรีสะเกษ3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-18 25-15 25-14 ซึ่งผลการแข่งขันก็คงเป็นไปตามคาดของหลายๆท่านนะครับ แต่ถ้าจะมาดูรายละเอียดในเกมก็จะมีมุมน่ารัก มิตรภาพของพี่น้องคนไทยด้วยกัน และสิ่งต่างๆอีกมากมาย ด้านของ PEA ศรีสะเกษนะครับ การเล่นของแต่ละคนนั้นยังคงมีมาตรฐานที่ดี บีมทุกดอกเน้นๆเลยนะครับ
จัด
ในการแข่งขันครั้งนี้ เพรียวเองก็มีลูกหนัก
ก็
มีลูกแก้ให้เห็นเช่นกัน ส่วนบุ๋มบิ๋มนะครับ แสดงให้เห็นถึงกึ๋นทางวอลเลย์บอลเลย โชว์ skill ให้กับผู้ชมได้เห็น ทั้งการตบฉีก การหยอด เรียกเสียงฮือฮาได้ บอลเร็วของหัตถยาก็ไว้ใจได้ และยังมีความเหนียวให้เห็นตลอดว่าตายยากนั่นเอง กว่าที่สุพรีมจะได้แต้มแต่ละแต้มนั้นยากลำบากมาก ที่สำคัญนี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากเห็นก็คือบอลเร็วของปลื้มจิตที่ตีได้เฉียบคมมากหมดทั้งมวลจึงทำให้ชนะเป็นของ PEA ศรีสะเกษแบบสบายๆนะครับ
ทั้ง ชัย พี
3-0 เซต มาดูทางด้านของสุพรีมชลบุรี E-Tech กันบ้าง ที่วันนี้มีความเกรงใจและแรงผลักดันเป็นทุนทำให้เล่นกันแบบเกรงๆครับเกรงบารมีรุ่นพี่ว่าอย่างนั้น แต่เซตแรกพอทำคะแนนได้ก็มีแรงฮึด มีพลังและกล้าเล่นทุกคนทำให้แต้มนี้สูสีมาก แต่อาจจะเป็นเพราะ PEA ศรีสะเกษยังเครื่องไม่ร้อนก็เป็นได้เครื่องติดเท่านั้นนะครับ
พอ
เหนียวขึ้นมาทันใดทำให้สุพรีมเนี่ยแต้มสะดุดจนแพ้ไปในที่สุดต้องยอมรับเลยนะครับว่าการได้เล่นกับทีมชาติมันมีอะไรมากกว่าการแข่งขัน มันเป็นความภาคภูมิใจแรงบันดาลใจที่ได้เล่นกับไอดอลทำให้การแข่งขันวันนี้มีแต่รอยยิ้ม
เป็น
มีแต่ความสุข มีแต่มิตรภาพ ผู้ชมก็ได้ใกล้ชิดและหายคิดถึงนักกีฬาที่ตนเชียร์ตนชื่นชอบนะครับ นี่ก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งในการชมกีฬาระหว่าง
ชม
PEA ศรีสะเกษกับ Supreme ชลบุรี E-Tech นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ดูกีฬาให้มีความสุข และก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเชียร์การแข่งขันยังไม่จบ ติดตามได้ทาง TVC Channel นะครับ ทาง YouTube วันนี้จะมีการแข่งขันอีกก็รอติดตามว่าใครจะพบกับใครนะครับ ใครมีคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลย และก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ